มาครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำโอ่งนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเราทำการอบปลานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้วิธีการทำโอ่งไปด้วยครับ โอ่งใบนี้เป็นโอ่งมังกรรุ่นเก่านะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้โอ่งมังกรรุ่นใหม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขามีความบางครับเพื่อนๆ โอ่งจะแตกจะร้าวง่ายครับวิธีการเจาะก้นนะครับ เจาะตูดโอ่งผมก็จะวัดขนาดของเตาก่อนนะครับ เพื่อทำการเจาะตูดโอ่ง ก็ตัวนี้ผมจะใช้เตาขนาดปากเตานะครับ10 นิ้ว จากที่ผมวัดมานะครับ แต่เวลาเจาะเราจะใช้ตัวนี้ครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นลวดนะครับ เชือกที่ผมถืออยู่นี่สมมุติว่าเป็นลวดนะครับเพื่อนๆเราก็ทำการคล้องไปเลยครับคล้องแค่ช่องเขี่ยขี้เถ้าเรานะครับ ให้เขา ลงไปอยู่ด้านล่างของโอ่งเพื่อที่อากาศจะได้เข้าได้นะครับเพื่อนๆเราก็ทำการมัดเลยครับ มัดแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสมมุติว่านี่เป็นลวดนะครับ พอดีผมหาลวดไม่ได้ครับเพื่อนๆแล้วเราก็ดึงออกมาเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้วงกลมนะครับพอเราได้วงกลมแล้ว เราก็นำไปทาบกับตูดโอ่งเลยครับคว่ำโอ่งนะครับ แล้วก็วางบนตูดโอ่งแบบนี้ แล้วก็วาดเลยครับเพื่อนๆวาดให้ได้กลมนะครับ ตามตูดเราเลยครับ เพราะเราต้องเอาเตาตูดเตาตัวนี้ทะลุลงไปข้างล่างเพื่อที่อากาศจะได้เข้านะครับ จากนั้นเราก็ทำการตัดเลยครับ โดยใช้ลูกหมูปาดนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้สว่านนะครับเพื่อนๆแตกแน่นอนครับ ให้ช่างที่ชำนาญใช้ลูกหมูปาดเอาครับ ใช้ใบตัดปูนครับเพื่อนๆนี่นะครับ เตาที่เราจะทำการใส่ลงไป ผมก็อยากให้เห็นภาพครับ แล้วก็เตาหย่อนลงไปครับ ตูดเตาตรงที่เราเขี่ยขี้เถ้าออกเขาจะหย่อนเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ ด้านล่างเพื่อให้อากาศเข้า ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าอยากให้นั่นแหละครับ ตูดเตาครับเขาจะหย่อนลงมาข้างล่างนะครับ เป็นทางเดินอากาศให้อากาศเข้าไปเลี้ยงนะครับ คืออากาศเข้าไปเลี้ยงไฟนั่นเองครับเพื่อนๆก็พูดถึงเรื่องโอ่งกันนิดหน่อยนะครับโอ่งรุ่นเก่าจะดีกว่าโอ่งรุ่นใหม่เพราะเขาหนานะครับ เวลาที่เราใช้งานอบไฟแรงๆโอ่งเขาจะไม่แตกนะครับโอ่งรุ่นเก่าแต่ถ้าโอ่งรุ่นใหม่มีความบางครับ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ แล้วเราก็ดัดวงกลมเลยครับ วงกลมด้านในนี้จะไว้แขวนปลานะครับ ดัดวงกลมด้านในไว้แขวนปลาครับ แล้วก็ทำตะขอ เป็นรูปตัวยูนะครับ เกาะนี่ครับ วงกลมด้านในแบบนี้เลยครับ ดัดเหล็กเข้าไปดัดข้างในก็ได้ครับ แล้วก็เชื่อม แล้วก็วางไว้ข้างในก่อน แล้วก็ทำตะขอนะครับ ทำตะขอตัวยู3 อันพอครับ กระจายกันไปให้เท่ากัน แล้วทำวงกลมรอบนอกอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะล็อก ทำขอทั้งหมด3ตัวนะครับเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆจะทำขอเกาะไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำวงกลมรอบนอกก็ได้ ที่ผมทำเพราะผมกลัวว่าโอ่งใบนี้จะแตกนะครับ ตอนที่ผมทำตอนแรก แต่ถ้าโอ่งรุ่นเก่าไม่ต้องทำก็ได้ครับทำแค่ตะขอเกาะไว้กับขอบปากโอ่งนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่ามีไว้ให้เราเกี่ยวปลาเฉยครับ เอาไว้แขวนปลาครับเพื่อนๆจะเห็นเหล็กที่ผมดัดไว้ข้างนอกนะครับ อันนี้ผมกันโอ่งแตกครับ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องทำก็ได้ครับโอ่งลูกนี้แข็งแรงมากครับ ทำง่ายๆคิดง่ายๆครับเพื่อนๆ ถ้าคิดเยอะแล้วมันจะยากครับก็ส่วนตูดโอ่งนะครับ ผมแนะนำให้เจาะนะครับ เจาะสัก2รู หรือว่า3รู4รูก็แล้วแต่เลยครับ เพื่อนๆสะดวกเจาะ เพราะไขมันเขานะครับ จะหยดลงไปไม่งั้นไขมันเขาจะขังอยู่ด้านในแล้วเราทำความสะอาดยากนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็สามารถเจาะรูแล้วก็เอาขันหรือเอาอะไรไปรองได้เลยครับ เวลาเราล้างโอ่ง แต่ตัวผมเองไม่ได้เจาะไว้ครับ แต่ผมแนะนำให้เจาะนะครับเพื่อนๆ ใช้สว่านค่อยๆเจาะลงไปนะครับ อย่ากระแทกมาก วันนี้เพื่อนๆก็จะได้โอ่งแขวนปลาแล้วนะครับ ผมจะพูดอีกอย่างนะครับสำหรับตะขอเกี่ยวปลานะครับ ถ้าปลาเพื่อนๆไม่สดจริงหัวหลุดนะครับ แนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตะขอแบบนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ตะขอแบบนี้เขาจะยึดตัวปลาทั้งหมดเลยครับ เวลาเราเสียบปลาเราก็จะเอาหัวเขาทิ่มลงไปนะครับ แล้วก็เอาหางโผล่ขึ้นมา แล้วก็แทงให้โหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำการล็อกเลยครับ ตัวนี้ดีมากครับ เพราะจะไม่ทำให้ปลาร่วงลงไปอยู่ก้นโอ่งนะครับ ถ้าร่วงปุ๊บเสียเลยครับ เนื้อเละหมด ข้อห้ามนะครับ ห้ามใช้ตะขอตัวเอสเด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่ไปเกี่ยวคางปลาแล้วก็ไปเกาะอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ผมเคยทำปลาเสียมาหลายตัวแล้วครับ ก็ตอนที่แม่ค้าเขาทำปลานะครับ เพื่อนๆเขาจะโบ๊ะโบ๊ะใช่ไหมครับ กระดูกคอเขาจะนั่นแน่นอนครับ พูดมากก็ไม่ได้เดี๋ยวบินอีก หลังจากที่เราเกี่ยวปลาเสร็จเราก็จะไปเกาะลักษณะนี้เลยครับ นี่ครับเกาะ เราจะทำกี่ตัวก็ได้10ตัว5ตัว10ตัว20ตัวก็เกาะไปเลยครับ มีให้เกาะเท่าไหร่ก็เกาะไปเลยครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ หรือว่ากดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยก็ดีเลยครับ พยายามมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆกันครับเผื่อใครจะนำไปใช้เป็นอาชีพนะครับ ก็การค้าขายนะครับก็อยู่ที่ทำเลนะครับเพื่อนๆ ประโยชน์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
จุ๊บจุ๊บครับ